สวัสดีค่ะ รถสวยๆมากันอีกแล้วนะคะเชฟโรเลตออปต้านะคะ รถปี 05 นะคะ รถขับใช้งานทุกวัน เครื่องดีนะคะ คันนี้ test มาแล้วนะคะ จากอยุธยาขอนแก่นมา 400 โลนะคะ ผ่านแล้วค่ะ เครื่อง 1.8 ตัวท็อปนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันนะคะ สีรอบคันก็จะมีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะคะ ตามอายุการใช้งาน ยางยังดีนะคะ ภาษี 67 ใช้กันยาวๆเลยคันนี้ ทุกอย่างตรงเล่มนะคะ รถถูกต้องตามกฎหมาย สีสันดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะคะ ระบบไฟก็ออกครบหมดนะคะ ตำหนิสีก็จะมีนิดหน่อยตรงนี้นะคะ สเกิร์ตหลังนิดหน่อย แล้วก็จะมี สีซีดแลกเกอร์นะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ผ่านแล้วค่ะ เพราะเครื่องดีช่วงล่างดี เกียร์ออโต้เปลี่ยนปกตินะคะ นี่ค่ะ ไม่มีผุนะคะ ก็จะมีร่องรอยบ้างนิดหน่อย ตามที่รายงานนะคะ ยางยังดีสีเส้นเลยนะ นี่ก็จะมีสีซีดบ้างนะคะ โดยรวมสวยค่ะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบนะคะ ปรับข้างไฟฟ้านะคะใช้ได้ พวงมาลัย power นะ แอร์แบ็กคู่นะคะ ตัวท็อป เรือนไมล์แค่ 200,000 กว่านะคะ เกียร์ออโต้เปลี่ยนกันนิ่มๆเลยนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ เบาะก็จะมีร่องรอยบ้างนะคะ ตรงนี้ นอกนั้นก็โอเค ยังดูสวยจ้า คันนี้พิเศษก็ตรงที่ว่ามีเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงพาฟังเพราะๆกันเลย